วันนี้ไม่ทำอะไรครับพี่วันนี้มาถอนฟันให้เพื่อนครับอ๋อครับผมพอดีเพื่อนฟันโยกอ่ะอยากถอนฟันอืก็เลยจะไปหาหมอหมอก็ไม่อยู่อืมบาทสามสิบไม่มีครับบาทสามสิบไม่มีครับอ๋อเป็นคนไทยปะครับเนี่ยคนไทยครับคนไทยห๋อคนไทยครับอ๋อครับูุนครับคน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 ฟันจะหลุดอยููุ่นครับอ๋อ ดูนี่ครับดูครับูมาดูครับมาดูครับครับลูกพี่ครับเนื่อเน็กจอมติดลูกกระตายแล้วนะครับอ่านี่ครับฟันนะครับฟันขาป่าครับลูกพี่อ่ามันจะหลุดอยู่แล้วครับครับผมอืมของปันนะครับเราต้องนั่งแบบเอียงอยู่ตรงเอียงเอียงทำให้มนหลุดกันอืมแต่ด้านข้างอย่าใช้เท้า S <S okay, ดีนะครับเด็ก <Okay, S 2> <Okay. S 1> ครับเป๋มจับมือจับมืออา่<ส>อาวโต๊ะอ้าเล่ากระดกได้ครับตรงนี้เล่ากระดกได้ครับ <S 2> <S 2> <S 2> <S ôm. ai ôm? đi nhảy anh, đi học. hơi chửi học. ha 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 bài xe, nấp tại đằng. bay, ta tải lúc bé. đi trên đi. với ไว้าวันนฟันดาถ่ายที่ปเอ้าถ่นะป่าออกมาแล้วฟันไหนฟันฟันฟันดูด้วเลยอาถ่ายเลยเฮ้ยไคนดีน่อย